กินก๋วยเตี๋ยว
กินอะไรเจ๊
ติดโควิด
ก๋วยเตี๋ยว
โห เรายังลงแล้วยังลงเนี่ยนะ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่
อร่อยไหม
เตี๋ยวไก่
อร่อย
อร่อยสิไม่อร่อย
อร่อยเอออร่อย
ไม่ได้นะ
ขมอะไรขมมะระหรือขมปากตัวเองเนี่ย
ขมปากด้วยมะระมะระมะระน่าจะมะระมากกว่า
ไม่มาละ ปากเลย
มะระขม
มาละขี้นกก่อน
ไม่ใช่นก
ขี้หมา
และขี้ควาย
ขี้แมว
ขมมะระแล้วรสชาติเป็นไงอร่อย ขมอะไรวะ
คือ ไม่ขมปากหรอมั้ง
ผมมาละขี้นก
ไม่
ไม่สบายไง
อืม
ถ้ากินรสไม่จัดน่าจะดีกว่า จานสวัสดีค่ะ
กินรถจัดไปไป น้อยขี้มูกไหลเลย
เท่าไหร่เนี่ย
ก็มันอยากมันอยากกินอะไรที่แบบว่า
จ้ะ
เพื่อให้มัน
กินรถจัดก็ไม่ไหวแม่งแสบคอ
อืมกี่บาทเนี่ยเจ๊
ชอบไร้เม็ดวันนี้
45
อ๋อ
มันอยากกินอะไรแบบว่ารสจัดๆอย่างเงี้ยเพื่อที่
ดีเลย บางทีอาจจะกินน้ำที่
ทั้งคู่เลย
ให้มันรู้สึกดีอะนะ
เออ
ราดเข้าไป
ขอดูหน่อยนะ
ตัวแสบท้อง
น่ากินโอเคขอบคุณค่ะ